สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำเมนูจากหอยเชอรี่รับประทานด้วยกันนะคะเพื่อน ช่วงนี้ฤดูฝนนะคะ ที่บ้านของเราหอยเชอรี่หาได้ง่ายมากๆเลย นี่เป็นหอยเชอรี่นะคะ ที่เราลวกสุกแล้วนะคะเพื่อนกำจัดเมือกแล้วก็ขจัดกลิ่นคาวเขาแล้วนะคะ วันนี้จะทำเมนูผัดฉ่าหอยเชอรี่นะคะ เครื่องปรุงก็จะมีนี่เลย กระชายนะคะเพื่อนดับกลิ่นคาวเนาะใบมะกรูดค่ะพริกไทยอ่อนนะคะพริกเขียวแดงหั่นซอย แล้วก็จะมีพริกแดงนะคะโขลกละเอียดนะคะ กับกระเทียมจ้า น้ำตาลทรายนะคะเพื่อน น้ำมันหอย ผงชูรส น้ำปลานะคะ แล้วก็ใบโหระพาค่ะ เนี่ยค่ะ หลักๆนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีแค่นี้ เดี๋ยวลงมือผัดกันเลย ใส่พริกเครื่องปรุงของเราลงไปเลยนะ พอกระเทียมเริ่มหอมนะคะเราก็จะใส่เนื้อหอยลงไปเลย เนื้อหอยเชอรี่นะ ยำก็แล้วลวกจิ้มก็แล้ว ก้อยก็แล้ว ลองเมนูนี้ดูนะคะเพื่อนผัดฉ่าหอยเชอรี่ เติมน้ำปลานะคะ มันหอย ตาลทราย ผงปรุงรส ปรุงรสตามชอบนะคะเพื่อน เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุง ที่เป็น พริก ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดฉ่าหอยเชอรี่ของเรานะคะเพื่อน หอมน่ารับประทานมากๆเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยสุดๆไปเลย นี่นะคะ เมนูบ้านๆจากหอยเชอรี่ ผัดฉ่าจ้า ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เติมกำลังใจให้กัน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะเพื่อน สวัสดีค่ะ ผัดฉ่าจ้า